อเอา้าเข้ามาแล้วก็ไม่รู้อ้เธอามาเป็นแต่เอเหรอสวยียนที่ต็มเลยเไหนโหเล่นใกล้นี่หว่า,ายึดไม่ได้้เข้าเนีีข้าบนนี้ลี เกิดคุทำเหี้ยะไรเนี่ยไป้ายไป้ยเหี้ยวะซยงไปกอมไม่เห็นเฮ้ยไอเหี้ยเมยยังอยู่ ลองตีลองกันตายแค่แหละมินปะเสร็จปเสรมโอสวยเธอสวยทุกแค่ด้วย ได้ว้าวกาแฟวีดีวีคนนั้นหรอสวยขึ้นมาทาวเวอร์เดี๋ยวไฟหมดตีตัวต่อมาเลยไปลองข้างหลังมีไม่มีโอ้โห

โอ้แล้วคุณไม่โดนเลยแปดสิบอไหมตอนนี้พี่โอ้นี่เบรเฮเ้ยยตโอเจ็ดปดโอ้ฉันลาทายแล้วเฮ้ยถูกสองตัวเห้ยตัวท้ายตัวท้าย